สั่งพวงมณีมาจากในต๊อกต๊อก เดี๋ยวมา test กันพอดีจะหาพันธุ์มาปลูกเนาะช่วงนี้ก็เลยตะเวนหาชิมหลายๆสายพันธุ์อยากได้พันธุ์นอกจากหมอนทองบ้างเดี๋ยวมาดูกัน มาไม่ได้หั่นนานไม่ได้ปอกนานแล้วเหมือนกันเมื่อก่อน เคยเป็นพ่อค้าทุเรียนนะ
ไหนดูฝีมือพ่อค้าทุเรียนดิ
นี่ใช้นี่ด้วย โอ้โห
อืมอย่าออกตัวเลยเยอะ
นิ้วจะขาดอยู่แล้วเที่ยวเที่ยวล่าสุด ไม่ได้หั่นเอ้ยไม่ได้นี่นานแล้ว
โอ้เหนียวเหนียวใช้ได้อยู่ขนาด
อืมคั่วเหนียวนะ
อืมขนาดลูกมันแยะแล้วนะ
พวงมณีครับ จริงๆมันแยะแล้วก็ตามนี้เลยก็ได้นะ
อืม แล้วก็กรีดแล้วก็ แบะเลย
จริงมันต้องเอาตูดออกหน่อย มันจะเห็นรอยตรงนี้
เตรียมเตรียมจะแยะหมดเลย
มันจะเห็นรอยตรงนี้เราก็แค่ ตามร่องนี้เลยนะ ฮะ ปึ๊บ ฮีโร่ใจจดใจจ่อมากเลย
อืม
จะกรีดกรีดครึ่งลูกก่อนก็ได้แล้วก็
เดี๋ยว
แหกออกเลย
ดูหน้าดูหน้า ต้องการอ่ะ
อืม แต่จริงๆก็ตัดนี่เลยก็ได้นะ
ดู
อืม
นี่
อืม
อืม
อื
อื
มโอ้สีมัน
ม
สีมันเป็นไข่เลยว่ะ พวงมณีครับพวงมณี ไม่เคยกินเหมือนกันครับ ครั้งแรก จะหาต้นพันธุ์มาปลูกก็เลย
อืม
อือหือ
โอ้โห ดู
กลิ่นใช้ได้เลย แต่ก็ไม่ได้เหม็นแบบนี้นะ กลิ่นนวลๆ
อันนี้คือค่อนค่อนข้างสุกนะเนี่ย
อืม อืม แต่ก็ไม่ได้แรงเหมือนชะนีชะเนอ
แล้วก็เนื้อไม่ได้เละแบบตามกลิ่นนะ
ไม่ต้องจานแล้ว ปกติเลยเนี่ยเห็นไหมพ่อค้าทุเรียน จ <laughs> ริงๆมันแย่แล้วเว้ย
แหม
อือหือเฮ้ยหลายภูอยู่นะ เนี่ยสามลูกมันสามโลสามห้าร้อยกว่าบาท
เราจะจัดการแล้ว
รถเอาลูกง่ายๆลูกนึงก็ได้
อ่ะจัดไปฮีโร่ ฮีโร่ชิมดิ
ไหนก็ได้
อือหือ
เออนั่นแหละ
มา
เนื้อมันมีความ
อ๋อเม็ดมันใหญ่อ่ะ
เป็นนวล
เออก่อนจะปลูกเราก็ต้องหามาเทสก่อนนะ
อ่ะฮีโร่
อันนี้พวงมณีนะครับ มันสุกอะแต่มันว่ะ หวานนะ
หวาน
อืม ทำเม็ดใหญ่
อืม
อืม เนื้อมันน้อยอ่ะ
อืม
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้อะ
มันไม่สมบูรณ์หรือว่าอะไร
เหมือนรุ่มเล็กเลย แต่เนื้ออร่อยเลยนะแต่แค่เนื้อมันน้อย รสชาติอร่อยอืมนานมาก อืม เนื้อมันน้อยไปหน่อยครับแต่ รสชาติดีนะรสชาติโอเคอยู่นะ
แต่หมอนทองอ่ะถ้าสุกขนาดเนี้ยสุกเละ
อันนี้มันมันไม่เป็นปลาร้า
มันเออ
มันสุกแล้วมันไม่เป็นปลาร้านี่สุกเลยนะแล้วกลิ่นไม่จัดกลิ่นไม่ได้แบบแรง
แน่ไม่ได้อย่างนี้
กลิ่นแบบกินได้อ่ะ
โน้ตดูดิ
อืม
อืมแต่เนื้อมันบาง
ตะมุตะมิใช่
อืมอืม
เนื้อมันบางไปหน่อยครับแต่ก็รสชาติโอเคนะ เม็ดใหญ่
เนื้อบางนะไม่ใช่เปลือกบาง
อืมเนื้อ
โอ้แต่มันหมดกินหมดแล้วยังมันกรอกปาก
มันอืมมันอยู่ โอเคนะ อืมเนื้อน้อยแต่มันเป็นครีม สามลูกห้าร้อยกว่าบาท โอเคนะส่งมาได้สองสามวันก็พร้อมกินมาดี
คือทุเรียนดีอ่ะไม่ใช่ทุเรียนอ่อนทุเรียนแบบ
อืมทุเรียนทุเรียนเก็บแก่
อืม
โอเคครับร้านนี้ค่อนข้างโอเคนะ อร่อยอยู่ก็น่าปลูกอยู่นะ
ไม่งั้นลูกนี้
ติดไว้ต้นสองต้นอะไรเงี้ย
ลูกนี้เลย
เดี๋ยวจะไปอตกครับอยากชิมทุเรียนโลหมื่นห้า ภูหนึ่งเท่าไหร่วะห้าพัน โอเคครับเดี๋ยวช่วงนี้มีรีวิวทุเรียนเรื่อยๆเนาะเรากำลังจะขยายแปลงปลูกทุเรียนแล้วก็ฝรั่งแซมถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วยเดี๋ยวพามาชิมทุเรียนอีกวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ